สายัน สายันเหรอ
ครับผม
สายันตัวจริงหรือเปล่า
ผมสัญญาตัวจริงครับ
ยันตัวจริงแน่นะ
สายันคนเก่าเจ้าเป้าคนเดิมมิเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นข้าพเจ้าต้องมีเกียรติ
ยันตะเบส
เอ่อตอนเป็นเด็กๆสายันเคยตะบันหมากให้ยายทานครับท่าน
ยันตลอดเวท
เอ่อถ้าหากเล่นสองรอบบ่ายค่ำเล่นรอบบ่ายด้วยรอบค่ำด้วยก็อาจจะเล่นตลอดวันครับ
ได้ข่าวว่ายันข้ามเวท
อันนี้ถ้าหากว่าเล่นจังหวัดจันทบุรีหรือว่าเล่นจังหวัดตราด ไปสองวันก็อาจจะเล่นข้ามวันไปเลย
เคยหรือเปล่า ยันตลอดเวท ยันทุกเวท
อันนี้ถ้าหากว่าไปเดินสายภาคเหนือภาคใต้แล้วตอนนี้ยิ่งหน้าฝนด้วยถ้าไปถึงสี่สิบวันหรือว่าเดือนครึ่งถ้าเกิดฝนไม่ตกเลยดวงดีก็อาจจะได้เล่นทุกวันครับ
อ๋อทำไมเวลาสายันร้องสายันพูดทำไมต้องพยักหน้าพยักคอด้วย
เอ่ออันนี้มันเป็น character ของสัญญาครับ
ไม่กลัวเคล็ดเหรอ
บางครั้งก็มีเคล็ดบ้าง
เคล็ดยี่
ขี้